โอเค ค่ะอ่ะพี่บอลคะวันนี้กับงานที่เขาหลังจากประกาศไม่รับงานกับพี่ ความรู้สึกเป็นยังไงพี่มันโอเคไหม กับเขาจะเทเนี่ยเกือบเทงาน
คือถามว่า ไอเราอะโอเคกับเขา โอเคเรางานเรารับผิดชอบอยู่แล้ว ถามว่า เมื่อกี้หนูก็เจอพี่ที่เวิร์คพอยต์อัดรายการ
เออ
ผมก็เหนื่อยเต็มกราฟแล้วผมก็ต้องแบก ร่างกาย เมื่อคืนผมอยู่อำเภอฮอด แล้วก็ตีไปเวิร์คพอยต์ไปอัดรายการเสร็จผมก็มาที่งานนี้ แล้วเดี๋ยวเสร็จ ก็ตีลงใต้ คือผมรู้สึกว่าผมไม่อยากให้เจ้าภาพอะแล้วแฟนๆที่เขารอ เขาคาดหวังหรือว่าคนที่เขารออยู่เนี่ยนั่นแหละเราต้องเห็นใจ แล้วเนี่ยอย่างพี่เคเนี่ยจองงานเอาไว้อะ
ใช่ใช่
แล้วเราจะซวย
ทำงานร่วมกับเขามานานเห็นว่าจ้างกันบ่อยๆ
ใช่ นั่นแหละ
คืองานนี้จะเป็นงานสุดท้ายแล้วใช่ไหมพี่
ไอตัวผมบอกตรงนี้เลย ผมไม่สุดท้ายเพราะว่าเจ้าภาพอีกหลายงานที่เขาขึ้นป้ายผมไม่รู้ว่าเขาจะยังไงแต่ผม ขึ้นรูปเราแล้วรับปากแล้วผมไป นั่นแหละครับแต่ทีนี้อยู่ที่ ดุลพินิจของเจ้าภาพใช่ไหมฮะนั่นแหละครับ
ถ้าเขาไม่ไป50กว่างานที่เหลือใครรับผิดชอบพี่
แล้วก็ผมเนี่ยผมก็ต้องรับผิดชอบของพี่เคด้วย
เพราะผมมีบางงานผมหางานผ่านบอลไปบอลเป็นคนรับงาน
50กว่างานเนี่ยกี่ล้านพี่
มันตีมูลค่าไม่ได้แต่เห็นอย่างเงี้ยเพราะเขามีร้านค้ามีทุกอย่างกว่าเขาจะเสนองานเจ้าภาพ คือเราก็รักเหมือนน้องนะคืออยากให้มานั่งคุยแล้วอยากให้มาอยากให้รับผิดชอบงานคืออยากให้แยก เรื่องงานเรื่องส่วนตัวนะครับอย่างผมไม่เท่าไรอย่างพี่ดอนก็เยอะ พี่ดอนก็กระทบหลายงาน นะครับที่รับงานไปขายงานไปล่วงหน้าขายเจ้าภาพนะครับเขาก็นำเสนอศิลปินใช่ไหมครับไปเสนอเจ้าภาพตามจังหวัดงานกาจงกาชาดงานประจำปี เขาอยากได้ศิลปินบอลโชคเงี้ย ซึ่งเราก็ติดต่อได้ล็อกบอลก็ล็อกไปยกก็ล็อกไปเล่นน้องก็เคลียร์งานที่ต้องรับ อย่างบอลเนี่ยมีทั้งงานทีวี มีรายการมีบริษัทอะไรเงี้ย
เยอะ
เยอะน้องก็เสียสละแบ่งคิวมาให้ คือเราอยากให้ไปร่วมงานเราไม่อยากให้มีแบบนี้คนในวงการบันเทิงนะครับ
เสียงเจ้าภาพวันนี้พอรู้ว่าเขาประกาศไม่รับงานกับพี่บอลเนี่ย กระหน่ำโทรหาเราเยอะไหมพี่
เยอะครับเยอะเยอะ ว่าแก้ปัญหาวันนี้ก็แก้ปัญหากับพี่สามารถก็แก้ปัญหากัน เขาจะไม่ยอมน้องก็ไม่อยากมานะครับ ก็เลยต้องผมก็ต้องหาบอลเมื่อคืนนี้ให้บอลตีรถน่ะคิดดูน้องวงอยู่เชียงใหม่นะ ตีแต่เชียงใหม่มาความรับผิดชอบของน้อง ซึ่งไม่เกี่ยวกับบอลเลยนะครับ
พี่บอลเนี่ยพี่บอลบอกว่าพี่บอลต้องมารับผิดชอบแทนพี่บอลไหวไหมอะ
ไหวไหมล่ะครับ มันก็ตอนนี้ก็อยู่ที่แบบ เพราะหนึ่งเรามีรายการ ผมก็เต็มที่อะฮะ ก็เต็มที่อะ
วันนี้ อยากได้ยินคำขอโทษเขาสักครั้งไหม
ไอ้นะฮะ
อยากได้ยินคำขอโทษเขาสักครั้งไหมพี่เขาไม่มีให้กับเราเลยนะ
ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร ผมว่าถ้าเขาจะขอโทษ เขาจะขอโทษผม เขามีทั้งเบอร์โทร เขามีทั้งเฟซ มีทั้งไลน์ และเขาก็เจอผมที่ลำปาง ก่อนที่จะมางานนี้เขาเจอผมที่ลำปาง หางดง ฮอด
ไม่มี
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
เมียเขาก็โพสต์พี่ล่าสุดเขาบอกว่าพี่อยู่ในสื่อจะพูดอะไรก็ได้เขาอะหลังชนฝาแล้วจนตอกแล้ว
ผมก็บอกแล้วไงตั้งแต่ที่แรกแล้วว่าวันที่เราออกมาบอกว่าแจ้งให้เจ้าภาพทราบ เพราะเราไม่มีเจตนาอะไร เพราะเราให้รู้ว่าเจ้าภาพให้รู้ว่าเราเนี่ยไม่ได้รับงานเรารับผิดชอบงานที่เหลืออยู่ หลังจากนั้นผมก็นึกว่าจะมีการเฮ้ย พี่ด้วยอ้าวเขาออกมา นั่นแหละครับผม เพราะอีกอย่างผมไม่ได้ใช้คำว่าคนในสื่อ เราต้องการให้สื่อสารเจ้าภาพได้รับรู้บางคนที่ติดต่อว่าทำไมเราไม่รับงานเขาเหรอ ซึ่งไม่ใช่อย่างนั้นนั่นแหละครับ ถ้าผมไม่รับงาน สิ่งที่ผม คือ ผมไม่ได้เทงานอ่ะ ผมไม่เทงาน นั่นแหละ
ถามในฐานะคนดูแลวงดูแลพี่บอลพี่เกิดมาเคยเจอปัญหานี้ไหมพี่
ผมอยู่วงการมา 20 กว่าปีนะครับ ดูแลวงดังทั้งประเทศ
ค่ะ
เพราะผมเคยอยู่ค่ายใหญ่มา ไม่เคยเจอ มีแต่ทุกคนรับผิดชอบงานตัวเอง และทำให้จบ ทุกคนไปพร้อมเพื่อจะเล่น ทุกคนพร้อมแม้ถ้าฝนตก ทุกคนบอกว่าขอให้ฝนหยุดเพื่อจะเล่น ขอได้เล่นให้เจ้าภาพเขาได้กำไรให้ได้เงิน บางครั้งเจ้าภาพบอกว่าฝนตกเราขึ้นช้าได้นะ ร้านบอกคนยังไม่เยอะเราขึ้นช้าได้นะ ผมเจอทุกรูปแบบมาแล้ว แต่เราไม่เคยเจอแบบนี้ เราไม่เคยเจอการปัดความรับผิดชอบ เราไม่เคยเจอการที่ มองแค่จุดของตัวเอง แล้วไม่ได้มองภาพรวมที่เสียหาย ผมไม่ได้ออกมาเรียกร้อง ผมไม่ได้ใช้สื่อ ถ้าผมใช้สื่อ 20 กว่าปีผมไปอยู่ไหนมาล่ะ ถูกไหมครับ ผมอยู่เบื้องหลังอย่างเดียวเลย ผมเป็นคนเบื้องหลัง ผมไม่ชอบอยู่เบื้องหน้า แต่ครั้งนี้ที่ผมต้องออกมา เพราะความเสียหายมหาศาล ผมเสียหายเพราะงานเขา 80% ผมเป็นคนวาง ผมเป็นคนวางเองบริษัทผมเป็นคนวางพี่ๆน้องๆโบรกเกอร์พี่น้องๆเอเจนซี่ร่วมมือกันวางคิวจับมือกันวาง route จับมือเพื่อให้ route จบงาน save cost เพื่อให้งานมันเกิด แต่คุณได้เงินกลับบ้านคุณไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาต้องจองตั๋วเครื่องบินเขาต้องจองรถตู้เขาต้องวิ่งเต้นหารั้วหาอะไรหรือไปเช่าที่เพื่อให้งานมันเกิดแต่สิ่งที่ผ่านมาที่สัมผัสคือคุณรับเงินกลับบ้านคุณได้เงินก่อนเล่นได้เงินก่อนเล่น เพราะคุณได้เงินก่อนได้ตลอดคุณไม่รู้ว่าเขาลำบากหรือเปล่าจะมีคนไม่มีคนคุณไม่สน
เรื่องนี้จะฟ้องไหมพี่ จะฟ้องไหม
เหมือนที่ผมโพสต์ครับ ผมให้ บริษัทผมให้สิทธิ์กับลูกค้า ว่าเขาตัดสินใจยังไงนะครับหลายบริษัท หลายลูกค้าหลายท่านก็มีการติดต่อมาแล้ว ก็มีคำพูดฝากถึงน้องเขาเยอะแต่เรายังไม่อยากพูดนะครับเพราะว่า เขาเป็นผู้หลักผู้ใหญ่วงการนี้ครับมันเป็นลูกโซ่หมดงานสมมติจัด10 คืนศิลปินไม่มา1 คืนแล้วอีก9 คืนทำไง เขาขาดเวลาเขาเช่าที่เนี่ยเขาเช่า10 คืนเช่าเวที10 คืนทุกอย่างมันมีต้นทุนหมด บางงานควักเงินเป็น15 ล้าน20 ล้านเพื่อประมูลงาน นะครับไม่ได้ง่ายๆนะ
50เจ้าเนี่ยถึง100 ล้านไหมพี่
ผมขออนุญาตพูดอย่างนี้นะ ตามการทำงานในวงการเพลง การฟ้องร้องเรื่องคอนเสิร์ตเนี่ยถ้าไม่ไปเล่นคือ10 เท่าของค่าตัวและค่าใช้จ่าย นะครับ
สมมติว่างานจ้างลงทุน5 ล้าน20 เท่าเลยเหรอ
จ้างวงนี้
เออสมมติ
สมมติวงนี้ราคา100,000สมมตินะ รวมค่าเดินทางรวมตั๋วเครื่องบินรวมทุกอย่างเบ็ดเสร็จรวมไปตรงเวทีทุกอย่างเบ็ดเสร็จตกอยู่200,000 บาท ฟ้องเลย10 เท่า ต่อหนึ่งงาน
ก็ไปคุยกันเองก็ไปคุยกันเอง แผนต่อไปงานต่อไปภายในอาทิตย์นี้อะพี่มันมีจ่อมาติดๆเลยอะ
ผมขออนุญาตพูดอย่างนี้ได้ไหม ตอนนี้ผมโกรธมากเพราะเมื่อวานทีมงานผมอยู่ฮอด นะครับทีมงานผมอยู่ฮอดเดิมทีขอเท้าความก่อน คิวที่ไปเหนือเนี่ยเป็นวงเขาเป็นวงของเขาคือ20 30 31แล้วก็1นะครับ30 31กรกฎาคมแล้ว1เป็นทีมเขาจะเล่นเรามีการตกลงกันแล้วคุยกันแล้วนะครับคุยกันหมดแล้วแต่เขามาบอกพี่บอลว่าขอเปลี่ยน ให้ใช้ทีมเราเขาเป็นคนพูดเองเมื่อวันที่7กรกฎาคมเราก็บอกเฮ้ยพี่มันจะมีปัญหานะเพราะวันที่2เนี่ยเขารับที่นี่มันกระโดด
เออ
ทีมเราจะเหนื่อยมากเพราะเราต้องลงใต้ต่อเขาบอกว่าเราคุยกันหรอกไม่เป็นไรท่านวางแผนผมวางแผนว่าให้ทีมงานเล่นเสร็จออกตี 3เพื่อเปิดโรงแรมนอนที่กรุงเทพ
ค่ะ
แล้วเที่ยงคืนออกเดินทางต่อไปนครศรีธรรมราช แต่ทุกคนต้องตีมาเล่นงานนี้ถามว่า ผมกลัวทีมงานผมอุบัติเหตุมาก เพราะอำเภอฮอดไม่ได้อยู่ในเชียงใหม่นะครับออกนอกเชียงใหม่ไป3 ชั่วโมงนะ มันไกลมากนะแล้วถามว่าคนขับอดนอน พี่บอลทุกคนอดนอนหมดถามว่าเราทำได้ไหมเราทำได้เพราะเจ้าภาพบอกว่าต้องช่วยเราบอกต้องช่วยเจ้าภาพต้อง play safe นี่คือสิ่งสำคัญแต่ถามว่าการที่เขาตัดสินใจพูดอ่ะเขาคิดไหมว่ากี่ชีวิตที่มันต้องเสี่ยงกี่ชีวิตที่มันต้องเสียหายอันนี้คือเราพูดในมุมนี้นะแค่นั้นเองแต่ถามว่าผมจะไปเอาเรื่องเขาไหมไม่เรารับผิดชอบงานเราพี่บอลสปอร์ตมากบอลโทรหาผมว่าพี่เอาทีมลงลงก็ลงผมไม่ได้นอนเลยเมื่อคืน ผมได้นอนตอนตี 5ตื่น 7 โมงเช้านะครับ แล้วโทรจองโรงแรมให้เลขาไล่โรงแรมว่ามีโรงแรมว่างให้ทีมงานไหมขอเอามาพักก่อน แล้ววางแผนว่าพรุ่งนี้จะไปยังไงต่อ ตอนนี้ผมแก้ปัญหาแค่ใกล้ๆก่อน แล้วฝากบอกเจ้าภาพทุกท่านว่าไม่ต้องห่วง ผมจะรับผิดชอบทุกงาน ผมจะแก้ไขให้ทุกงานนะครับพี่บอลจะไปทุกงานถ้าเจ้าภาพยังมั่นใจอยู่นะครับส่วนเขาจะไปไม่ไปแล้วแต่เขา แล้วแต่เขา แล้วแต่เขา
สุดท้ายพี่บอลงานนี้อาจจะเป็นงานสุดท้ายก็ได้เพราะเขาประกาศชัดเจน อนาคตของเรากับวงเราตั้งใจจะ
เขาประกาศเมื่อคืนไม่รับงานคู่ ทำไมวันนี้เขามา
แต่เขาแยกเวทีกับเราไงเขาแยกขึ้นกันคนละทาง
ก็ในเมื่อแยก แล้วคุณไม่รับผิดชอบงานอื่นเหรอ แค่นั้นเอง
แค่นั้นเอง
ใช่ครับ
อ่ะโอเคแค่นี้แหละขอบคุณนะคะพี่ขอบคุณนะคะ โอ้